กับแกคนเดิมวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องโรงเรียน โรงเรียนเป็นสิ่งที่ดีที่มอบเพื่อนแย่ๆให้ผม มันก็ดีสำหรับผม <laughs> มองในแง่มันไม่ดีเลยสำหรับพวกนี้ใช่ มันดีตรงไหนเรา โรงเรียนให้มอบสิ่งแย่ๆผมก็ยิ่งปวดหัวเข้ามาใหญ่ตั้งแต่ผมกล้าเรียนตั้งแต่ป.1 คนก็หัวเราะผมแล้วผมก็โกรธมากผมก็ไปนั่งเรียนแล้วผมก็ไม่ค่อยมีสมาธิเรียนเพราะพวกนี้ชอบปากระดาษมาให้ผมครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ไปอย่างรวดเร็วเท่าไหร่ ตอนนี้อาจจะ5 นาที แล้ว ตอนที่ผมเรียนเสร็จเขาบอกว่าตอนเวลาที่อยากมาต่อย ผมก็เป็นอะไรที่สู้ไม่ได้แต่ตอนป.1ผมก็โดนจับต่อยจับต่อยอยู่นั่นแหละ ใช่ แล้วก็โดนจับต่อยจับต่อยอยู่นั่นแหละ แล้วผมก็รีบวิ่ง ผมก็กลับบ้านก็ไปออกกำลังกาย วิ่งวันละ120 นาที แล้วก็เป็นเวลา2 ชั่วโมงผมก็ทำแบบนี้วน คือยก เอาง่ายๆนี่คือกินนะ อันแรกอะ ออกกำลังกาย กินข้าวโดนต่อยโดนแต่ขึ้นป.4 กลุ่มแตก แบบนี้ผมก็เริ่มโชว์เขาได้แล้วต้อง ไล่เขาได้แล้วจนพวกนี้ไปฟ้องก็เลยโดนลากไปห้องฝ่ายปกครองคือ ห้องครูใหญ่นั่นเอง แล้วผมก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายมาตลอด พวกนั้นก็ลาออกไป แล้วทีนี้ เพื่อนผมอีกคนก็ลองมาหาผม แกครับเราบอกลองมาเข้ากลุ่มผมแล้วกลุ่มนี้ชื่อ บีคนที่ชื่ออีปั๊บเชฟเป็นเหนือ เป็นกลุ่มที่เกลียดครูในชั้นมาก ผมก็เกลียดนะ แต่ว่ากลุ่มนี้ให้ความสัมพันธ์กับผมแม้แต่จะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แม้แต่จะเป็นเรื่องเกมเขาให้ความสุข ความสบายทุกอย่าง เขาให้ความช่วยเหลือสำหรับผม เจ้า เขาไม่ให้ผมแล้วผมจะมาทำ YouTube ถึงทุกวันนี้ได้ไงล่ะ ผมต้องขอบคุณพวกเขาด้วยที่ช่วยผม คนนี้เลยคนเดิมนี่ที่เขาให้ความสัมพันธ์ผมอิดใช่ครับอิดเนี่ยแหละ นี่ให้ความสัมพันธ์กับผมมาก ปั๊บก็ให้ความสัมพันธ์ผมมากเชก็ปานกลางเพชรเหนือก็ปานกลางกัน มา ตอนนั้นก็เป็นเวลาที่ดี ถ้าผมมีโอกาสได้เล่นเกมกับเขาในชีวิตจริงผมคงเล่นไปแล้วแหละแต่ว่ามันก็ทำได้แค่เล่นในโทรศัพท์ คุยกันเพราะผมมีเฟซเขาไง ผมก็เลยสามารถคุยกันผ่านกันได้ แต่ว่ามันก็เป็นความทรงจำหนึ่งอะนะ เพราะตอนนี้มันก็ปิดเทอมแล้วแหละ ก็ไม่มีโอกาสคุยกับเขาได้ในชีวิตจริง มีแต่ในโทรศัพท์ ต้องพึ่งเทคโนโลยีเท่านั้นถึงจะคุยกันได้ ใช่ปะล่ะ แล้วความดีของพวกเขาทำให้ ผมก็ โตขึ้นด้วยพวกเขาเหมือนกัน เราโตไปเป็นกับพวกเขา แล้วผมก็ตอนที่ผมนอนผมก็ตื่นขึ้นผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ว่าแก่น ใช่เขา แชทหาผมแล้วผมก็ตอบเขา ตอบไปทั้งวันทั้งคืน ตอนนั้นเวลาทุ่มกว่าๆไม่ใช่สิประมาณ5 ทุ่มใช่แล้ว ผมก็กดใช้โทรศัพท์เล่นเขาไป จนถึงทุกวันนี้จนเหมือนปัจจุบันนี้ จบ บ๊าย